สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สิ้นสุดการรอคอยรวมไทยสร้างชาติทั้งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคป่าวประกาศให้เป็นที่รับรู้กันลงเอยรวมไทยสร้างชาติ ตอบรับไมตรีจากพรรคเพื่อไทย ด้วยการเข้าร่วมสนับสนุนเป็นรัฐบาล คิดเพียงเรื่องเดียวถึงเวลาปรองดองสามัคคี ส่วนตำแหน่งหรือโควต้ารัฐมนตรียังไม่ได้คิด นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า วันนี้ตนและเอกนัฏ พร้อมพันธ์ เลขาธิการพรรคได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทย เรื่องการร่วมกันทำงานให้กับบ้านเมือง ซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่า ถึงเวลาที่ควรจะมีความสามัคคีปรองดอง และร่วมกันนำพาประเทศชาติไปสู่ความสงบสุข และการพัฒนาอย่างยั่งยืน การพูดคุยกันเป็นการพูดคุยในหลักการทำงานเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นสำคัญ ไม่ได้มีการพูดคุยกันในรายละเอียดอื่นๆ ทั้งนี้พรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีข้อต่อรองหรือข้อเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น ขณะเดียวกันทางพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าไม่มีนโยบายหรือการดำเนินการใดที่ขัดต่อเจตนารมณ์และแนวทางในการเมืองของพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยเฉพาะในเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยจะช่วยกันสร้างความเข้มแข็งมั่นคงของสถาบันหลักทั้ง 3 ต่อไป ขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ให้เกียรติและเห็นถึงศักยภาพของพรรครวมไทยสร้างชาติ นายเอกนัฏ พร้อมพันธ์ เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเช่นกันว่าทั้งสองฝ่ายมีข้อสรุปร่วมกันว่าจะเร่งจัดตั้งรัฐบาลเพื่อเดินหน้าประเทศ จะร่วมกันทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ด้วยความปรองดองสมานฉันท์ทั้งทางพรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีการตั้งเงื่อนไขเรื่องกระทรวงในการพูดคุยหารือกันแต่อย่างใด พรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมจะให้การสนับสนุนและให้เกียรติพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ